เมื่อก่อนคือเป็นคนที่โดนแบบบูลลี่เรื่องหน้าอกหนักมาก หน้าสวยอะแต่ว่าทำไมหน้าอกแบนจังเลย เครียดมาก สวัสดีค่ะทุกคนซีนะคะ วันนี้นะคะซีจะมาเล่าประสบการณ์หรือว่าแชร์ประสบการณ์นะคะ การทำหน้าอกกับ YB Clinic นะคะ คือเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลยก็คือแบนมากนะ เราก็เลยแบบไป search หาคลินิกดีๆนะคะ ก็เลยได้ไปเจอ YB นะคะ เขาบอกว่า YB นะคะ เป็นคลินิกศัลยกรรมอันดับหนึ่งนะคะ ในภาคอีสานเลยเราก็แบบไปแล้วก็หาข้อมูลจากนั้นนะคะ ก็เข้าไปที่คลินิกนะ ก็คือไปครั้งแรกก็คือแบบประทับใจมากๆ เพราะว่าพี่ๆนะคะ เขาบริการดีมากเลยนะ หลังจากนั้นนะคะซีก็จะเข้าไปพบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอที่ทำหน้าอกให้ซีนะคะ ก็คือคุณหมอบอยนะคะ ต้องบอกเลยว่าซิลิโคนของเขานะคะ คือมีให้เลือกเยอะมากนะ ในการทำหน้าอกแต่ละครั้งนะคะ คุณหมอก็จะเลือกไซส์ที่พอดีกับตัวเรานะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำขนาดที่มันใหญ่เกินไป มันก็จะเกิดอาการแบบปวดหลังนะคะ ก็จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนาะ อันนี้ซีนะคะก็ได้เลือกเป็น 350 ซีซีนะคะ ซึ่งส่วนตัวคือชอบรู้สึกว่ามันพอดีกับตัวมากๆนะ หลังจากทำหนึ่งเรามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาแต่งตัวอะไรแบบนี้ก็จะมั่นใจมาก 2นะคะถ้าเราแบบมั่นใจแล้วอะไรดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะ บอกเลยว่ามีความมั่นใจแล้วก็แบบตั้งแต่ทำหน้าอกมาก็คืองานเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณ YB Clinic มากๆเลยนะคะ ที่มอบความมั่นใจให้กับซีนะคะ บอกเลยนะใครที่กำลังมองหาคลินิกดีๆนะคะ ต้อง YB Clinic เท่านั้นค่ะ